สไหมเนี่ยหรือว่า
ไม่เป็นไรครับตอนนี้มิติใหม่ของการออกบูธก็คือ
โอเค <laughs>
มิติใหม่เหมือนผมเหมือนผมสัมภาษณ์อะมิติใหม่การออกสัมภาษณ์ก็คือใส่แมสทั้ง
ใส่แมสนะครับอ๋อ
ทั้งหมดนะ เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะโควิด สิบเก้า นะ
ครับ
อ่า ตอนนี้เรามาอยู่กับบูธ Washenjoy คืออะไรครับบูธ Washenjoy
ครับ Washenjoy นะครับก็เป็นแบรนด์ร้านสะดวกซักนะครับอันดับหนึ่งจากเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นที่หนึ่งในเอเชียด้วยเหมือนกันนะครับโดยที่ว่า
อืม อืม
Washenjoy เนี่ยมีประสบการณ์ในร้านสะดวกซักนะครับมากว่า สิบห้า ปี
อืม
นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย Washenjoy จะเลือกใช้เครื่องนะครับจาก
อืม
Electrolux Professional ซึ่งมีความทนทานสูงแล้วก็นับว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็เป็นผู้นำด้านเครื่องซักผ้าอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็เป็นที่รู้จักดีในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของนักลงทุนเองเนี่ยเมื่อมีลูกค้าเข้ามาในร้านนะครับเห็นยี่ห้อ
Electrolux อืมอืม ครับ
Electrolux เนี่ยก็จะเป็นความคุ้นเคยแล้วก็มั่นใจได้ในคุณภาพนะครับ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องซักผ้าจากจีนนะ
อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืม
ครับอันนี้ก็จะนำเข้าจากสวีเดนทั้งหมดนะครับ
โอ้ อืม
แล้วก็ตัวเครื่องซักเนี่ยเรียกว่ามีนวัตกรรมที่เรียกว่าเอ่อ Optimize G Factor นะครับก็คือว่าเป็นตัวที่ช่วยทำให้ปรับ balance ภายในตัวถังนะครับยืดอายุการใช้งานของถังเพราะว่า
อืม อืม
เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับเมื่อมีน้ำหนักผ้าที่มากหรือน้อยเกินไปจะทำให้เครื่องสั่นแล้วก็มอเตอร์จะเสื่อมสภาพเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของมันจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
สิบถึงสิบสอง ปีขึ้นไปนะครับอีกอย่างหนึ่ง
อืม หมายหมายถึงว่าเป็นเครื่อง Electrolux ที่ออกแบบมาใช้กับ Washenjoy เท่านั้นเหรอฮะ
อ๋อไม่ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเครื่องอุตสาหกรรมนะครับซึ่ง
หรือว่าเป็น อ่า อืมอืม
ใช้ในโรงแรมห้าดาวที่เรารู้จักกันหลายๆโรงแรมอยู่แล้วนะครับอย่างอามารีเซนทารานะครับก็
อืมอืม โอเค อืม
ถูกนำไปใช้ในระบบโรงแรมด้วยแต่ว่าเราเอาเครื่องเนี่ยมาติดกับกล่องหยอดเหรียญรวมถึงระบบซอฟต์แวร์ต่างๆเพื่อรองรับ
อืม อ๋อ อืม
รูปแบบการชำระเงินที่หลากหลายนะครับ
โอ้นี่หน้าตาภาษาเกาหลีเลยนะครับเนี่ย
ครับตัวนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นเวอร์ชัน
อืม
สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งเวอร์ชันสามจุดศูนย์
อืม
กำลังพัฒนาร่วมกันอยู่
ครับ
เพื่อรองรับภาษาไทยแล้วก็ระบบการชำระเงินของประเทศไทยนะครับ
อืม เดี๋ยวก่อนนะครับคุณปวีอันนี้คือ Washenjoy นี่คือแบรนด์จากเกาหลี
แบรนด์จากเกาหลีเลยครับ
หมายถึงว่าที่เกาหลีก็จะมี Washenjoy อยู่หลายสาขาอยู่แล้ว
มีอยู่หกร้อยสาขาที่สามารถไปดูได้ที่เกาหลีครับแล้วก็
อ๋อ
ตอนนี้ที่เมืองไทยเราเปิดไปแล้วสองสาขานะครับมีอยู่ที่ถนนข้าวสารซอยรามบุตรีนะครับแล้วก็อยู่ที่ซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดในพื้นที่ของโครงการซ็อกเกอร์โปรนะครับเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่านะครับ
ครับ เป็นสองสาขาของ owner หรือว่าแฟรนไชส์ซีครับที่เปิดแล้ว
เอ่อเป็นสาขาของแฟรนไชส์ซีครับเป็นบริษัทที่มาลงทุนครับบริษัทแรกเนี่ยชื่อว่าบริษัท เอส วี เอส เอ็ม อี นะครับที่ข้าวสารแล้วก็ที่อ่อนนุชสิบเจ็ดเนี่ยก็คือเป็นของบริษัทซ็อกเกอร์โปร
อืม อืม
นะครับ
อ๋อของทาง Washenjoy ยังไม่ได้ลงของตัวเองเลย
ใช่ครับแต่ว่าเรียกว่าเราก็คือ
อืม
ก็เรียกได้ว่าทั้งสองบริษัทนี้หุ้นส่วนใหญ่ของ Washenjoy ก็
อ๋อ
ก็เป็นเจ้าของเดียวกัน
เขาเป็นผู้ถือหุ้น
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ
อยู่อ๋อ โห Washenjoy ที่เกาหลีมีตั้ง
หกร้อยครับเขานับว่าเป็นมีแบรนด์แล้วก็มีสาขาเยอะที่สุดในเกาหลี
หกร้อยเลยเหรอ
แล้วก็นับว่าในเอเชียด้วยซ้ำนะครับ
อืม
คืออย่างในมาเลเซียเนี่ยหรืออินโดนะครับแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยก็ยังอยู่ที่ประมาณสักห้าร้อยสาขาแต่อันนี้
อืม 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 อืม
<coughs> ในเกาหลีอย่างเดียวก็หกร้อยสาขาแล้ว
อืมนั่นหมายถึงว่าทางนี้ก็คือพูดง่ายๆเหมือนเราซื้อเป็น master franchise มา
จริงๆแล้วเป็นลักษณะของการร่วมทุนเลยนั่นหมายถึงว่า
อ๋อร่วมทุน อืม
เขาไม่ได้มาแค่เก็บตังค์เราแล้วก็หายไป
อืม
แต่ว่า
อืม
เขามาลงเต็มตัว
อืมโอเคอ่ะเข้าสู่เรื่องของการใช้งาน
นะครับ ใช่ครับ โอเคครับ
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า washing machine นี่มันมาได้สัก
อืม มาแรงครับ
ปี
เป็นธุรกิจที่มาแรงใช่ครับ
ปีสองปีแล้ว
เพราะว่า
มาแรง washing machine แล้วคู่แข่งขันก็เยอะต้องบอกงี้เลย
ครับ ผม
เยอะ
อืม
ปีนี้ปีสองพันยี่สิบ
ครับ
หรือภาษาไทยก็คือพศสองห้าหกสามเข้าสู่เดือนเนี้ยวันนี้หนึ่งมีนาคมแล้ว
ครับ อืม
Wash Enjoy ก็เพิ่งเปิดตัวที่นี่ที่แรกไหมฮะหรือว่าเปิดนี่นานแล้ว
ครับผม ที่งานนี้ครั้งแรกครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เรามีการทำการตลาดผ่าน Facebook ผ่านเว็บไซต์มาแล้วนะครับ
โอ้งานนี้ครั้งแรก อืม ครับ อืมโอเค
แล้วก็จริงๆสิ่งที่เราจะสามารถทำได้แตกต่างนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยคือมันมาจากการสะสมประสบการณ์ของทาง Washenjoy เอง เพราะว่าในประเทศเกาหลีเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงอิ่มตัวของธุรกิจร้านสะดวกซัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเจ้าของแบรนด์นะครับ
อืม
ชื่อว่าคุณเคนนี่นะครับคุณเคนนี่ก็เรียกว่าผ่านช่วงเวลาที่มันกำลังทะยานขึ้นแบบในประเทศไทยปัจจุบัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเห็นมาหมดแล้วว่าทิศทางของร้านสะดวกซักเนี่ยมันกำลังจะไปทางไหน
อืม
และอนาคตข้างหน้าเมื่อตลาดอิ่มตัว
อืม อืม
นักลงทุนจะสามารถอยู่รอดในตลาดต่อไปได้อย่างไรนะครับ
อื ม
อย่างหนึ่งที่
อืม
เป็นจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับซึ่งที่เราเห็นกันอยู่นะครับคือระบบจ่ายบัตรสมาชิกนะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีบัตรสมาชิกแบบนี้
อ๋อมี member card ให้ด้วย
มี Member Card นะครับ ที่จะออกมาจากตัวนี้นะครับ
อืม ขออนุญาตดูนิดนึงครับนี่คือบัตร member card ก็จะให้ไว้กับคนที่เป็นลูกค้าเรา
ได้ครับผม ที่เป็นลูกค้าครับ
อ่า
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ติดกับร้านของนักลงทุน
โอเค
นะครับ เพราะว่าจะมีการสะสมคะแนนมีการ
อ๋อมีสะสมแต้ม point อันนี้
มีสะสมแต้มไปแลกเป็นส่วนลดของการซักการอบ หรือว่าไปใช้เป็นสิทธิพิเศษต่างๆกับ partner ในอนาคตของเรา
อืมอ่ะโอเค
นะครับ
วิธีใช้งานของมันอ่า
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยโอเค วิธีใช้งานนะครับเบื้องต้นเอ่อสามารถจะเติมเงินเข้าไปในบัตรนะครับ
ครับ อืม
ก็สามารถจะเลือกได้ว่าจะเติมเข้าไปเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเรายังไม่ได้พ่วงระบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ กำลังจะมาในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแค่การสาธิตคร่าวๆนะครับว่า
ถ้าเกิดว่า เชื่อมกับระบบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายถึงว่าเราผ่าน Payment Gateway ของแต่ละแพลตฟอร์ม
ใช่ครับ
ในไทยใช่ไหมเช่น True Money เช่นอะไรอย่างนั้นป่ะ
ใช่ครับ อย่างเช่นอ่า KBank หรือว่าเป็น Mobile Banking หรือว่าเป็น Payment Gateway อื่นๆนะครับ
อ่า อ๋อ
ที่เรากำลัง พัฒนาร่วมกันอยู่
โอเคอ่ะเชิญเลยครับต่อ
นะครับ อ่า
ตะกี้เติมเงินไปละอ่าเติมเงินใช่ไหมอ่า
แต่ถ้าเติมเงินจะเช็คยอดหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถจะ
อ๋อนี่บัตรนี่คือวางเฉย
ใช่ครับ มันเป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็คือเป็นเป็นแถบแม่เหล็กอยู่ข้างในบัตรนะคืรับ
ๆอ มเหมือน เอ็น เอฟ ซี ในมือถือไหมครับ
เอ็น เอฟ ซีอ่าจะไม่ได้
<laughs> แท็บแท็บ
อาจจะไม่ได้เป็นระบบเดียวกันซะทีเดียวนะครับอ่า
<laughs> โอเค อ่ะ
ทีนี้
อันนี้เมื่อสักครู่เราคือใช้งานนะครับเมื่อกี้แท็บไปคือ
อ๋อใช่ครับ เป็นการ อันนี้เป็นการดูยอดเงินครับ
โอเคยอดเงินในบัตรก็ห้าหมื่นห้า
ในบัตรนะครับ อ่า
วอนนะวอนอ่าวอนอ่าวอน
วอนนะครับ อันนี้เป็นวอนนะครับ อ่า โอเค เสร็จแล้วเมื่อเติมเงินในบัตรเรียบร้อยนะครับ
อ่าเติมเงินแล้วครับอืม
อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นเครื่องซักไอ้เครื่องอบนะครับ
อ่าอบครับ
นะครับ ก็เพียงแค่แตะบัตรนะครับ แล้วก็สามารถเริ่มต้นทำงานได้เลย
อืมเร็วมาก
อ่า ตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยลดขั้นตอนในการแลกเงินในการหยอดเหรียญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Washenjoy มีระบบ Payment อยู่ทั้งหมด สาม ระบบด้วยกัน ก็คือการหยอดเหรียญแบบปกติ
ทั่วไป
ในช่องหยอดเหรียญทั่วไป
ครับ
มีระบบ Member
ครับ
และสุดท้ายก็คือเป็น Mobile Application นะครับ
อ๋อผ่านแอป
ทั้งนี้เนี่ยเราจะแนะนำนักลงทุนให้ลงทั้ง สาม ระบบ เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มนะครับ อย่างเช่นถ้าเจอเอ่อเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่หน่อยนะครับก็อาจจะยังไม่พร้อมกับเทคโนโลยีอื่นๆ
อืมอืม
ก็หยอดเหรียญได้
อืม อืม
หรือคนไหนที่เปิดรับเทคโนโลยีมากขึ้น แต่ยังต้องการสิ่งที่จับต้องได้อย่าง
อืม
บัตรสมาชิกเนี่ยก็มาที่ตัว
อืม
Member Card
อืม
สำหรับเด็กเจนใหม่ๆนะครับก็จะ
อืม
move ไปที่แพลตฟอร์มของ
ไม่ต้องแล้วใช้แอปเลย
Mobile Application
อืม นี่ถามนิดนึงวีอันนี้คือราคาที่เราเซ็ตทั่วๆไปใช่ไหมฮะที่ใช้อยู่ปัจจุบันไหมฮะ
ครับต้องเรียนว่าราคาตรงนี้เนี่ยนับว่าเป็นราคาตลาด
อืม อืม
ที่แบรนด์ร้านสะดวกซักส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
จะเซ็ตกันอยู่ที่ตรงนี้ แต่นโยบายเนี่ยเราไม่ได้ล็อกว่าจะต้องตั้งราคาตามนี้เท่านั้น
ครับ โอเค ได้ผมจะถามนิดนึงถ้า
ครับ
ทำไมตรงนี้ไม่มันไม่เป็นแบงก์ไปเลยครับรับเป็นธนบัตรไปเลยเหรอครับ
เพราะว่าตัวตัวนี้นะครับมันจะถูกออกแบบให้มันสามารถเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับ คือถ้าไม่งั้นเนี่ยมีระบบแบงก์ด้วยรับเหรียญด้วยนะครับ พื้นที่ในการจัดเก็บมันจะไม่พอ โดยปกติแล้วก็คือให้เอาแบงค์นะครับไปแลกเป็นเหรียญมาก่อนแล้วถึงค่อย
อาจจะต้องมีไอ้ตู้
ค่อยเอามาหยอด มีเครื่องแลกเหรียญแต่ว่าในที่งานนี้เราไม่ได้เอามาแสดง
ไอ้เครื่องแลกเหรียญอยู่ อ๋อโอเคโอเคเพราะว่าเห็นหลายๆแบรนด์ก็จะเป็นธนบัตรเลย
นะครับ อ่าครับผม
ก็ดูด ดูดไปเลยแล้วก็ทอนเงินเป็นตึ้งตึ้งตึ้งมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็พูดง่ายๆห้าสิบบาทผมต้องเตรียมเหรียญสิบห้าเหรียญถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
หกสิบก็ต้องเตรียมเหรียญสิบหกเหรียญหกเหรียญหรือเหรียญอันนี้รับได้ทั้งเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทไหมฮะ
หกเหรียญถูกต้องครับ อ่าเฉพาะเหรียญสิบอย่างเดียวครับ
เหรียญสิบอย่างเดียวด้วยอ่าอันนี้ก็ต้อง
ใช่ครับ แต่เท่าที่ทราบจริงในตลาดเมืองไทยตอนนี้ยังไม่มี
ก็ต้องดู อ่า
แบรนด์ไหนที่เครื่องซักรับแบงค์โดยตรง
รับแบงค์โดยตรง
ยังไม่มีนะครับ
เดี๋ยวต้องไปดีลกับพวก vending ร้อยแปดหน่อย
อ่าครับผม
<laughs> อ่ะต่อครับต่อ
นะครับ
อันนั้นเขารับได้สารพัดแบบ
อ่า
อ่าโอเค
ใช่ครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าของเราจะเป็นระบบเอ่อ auto feed หมายถึงว่าจะมีน้ำยาเข้าตัวเครื่องนะครับเอ่อโดยอัตโนมัติ
ครับ
ลูกค้าไม่จำเป็นต้องพกน้ำยาซักผ้าหรือว่าผงซักฟอก
ปรับผ้านุ่ม
หรือน้ำยาปรับเย็นไม่ก็ไม่ต้องเอามานะครับ มีให้ทั้งหมดอยู่แล้ว
อ๋อแค่เลือกโปรแกรมซักก็พอว่าจะเป็น
ใช่ครับ
ซักเร็วซักน้ำเย็นซักน้ำอุ่น
ใช่ครับเพียงแค่เลือกโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Quick Wash นะครับ
ซักน้ำเย็นซักน้ำอุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้า
Standard Cold ซักน้ำเย็นแบบปกติซักน้ำอุ่นแบบปกตินะครับ หรือว่าอันนี้เราเป็นการเพิ่มน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
อ๋อ
เพื่อตอบรับกับสภาพปัจจุบันที่คนตื่นตัวกับเชื้อโรคมากขึ้น
อืมโอเค โอเค ก็มีทั้งหมดห้าโปรแกรม
ครับห้าโปรแกรม
ณเวลานี้ยังมีตรงนี้อยู่
ใช่ครับ
อนาคตอาจจะเพิ่ม
ถูกต้องครับ
โอเคขั้นตอนใส่ผ้าแล้วล็อกฝาให้แน่นหมุนลูกบิดเลือกโปรแกรมหยอดเหรียญอ๋อหยอดเหรียญทีหลังเหรอ
ครับ อ่าจริงๆมันถามว่าจะเลือกโปรแกรมก่อนค่อยหยอดเหรียญก็ได้แต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เรียกว่าเป็น flow ปกติที่ลูกค้ามาถึงปุ๊บเรา
อืม ครับ
ล็อกก่อนให้เรียบร้อย
อ๋อ
ครับแล้วก็มาเลือกโปรแกรม
อืมโอเค
นะครับ สมมุติว่าเลือกโปรแกรมแล้วนะครับ อันนี้ผมเป็นตัว test นะฮะก็กดเริ่มทำงานได้เลย
อืม
ครับ
Washenjoy Test โอเคก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มาออกบูธงานนี้ Washenjoy เป็นร้านสะดวกซักอันดับหนึ่งในเอเชีย
ครับ
ตอนนี้เขาการันตีมาด้วยบริษัทแม่
อ่าครับผม
ของคุณเคนนี่
ครับ
ที่เกาหลีใต้
ครับผม
มีหกร้อยกว่าสาขาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เกาหลีใต้ถือว่าอิ่มตัวแล้วระดับหนึ่งใช่ไหม
ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วครับซึ่งตอนนี้เขาก็จะเริ่มขยายไปที่
อืม
service อื่นๆนะครับ หรือว่าอัปเกรดเครื่องซักผ้าภายในร้านเนี่ยให้มันเป็นตัวที่มันพรีเมียมขึ้นไปอีก
อืม อื
นะครับ เพื่อตอบโจทย์ของคนความต้องการของคนใหม่ๆนะครับในอนาคต
ม พรีเมียมมากขึ้นเช่นจะมีสวิตมากกว่านี้
ใช่ครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเรียกว่าซับซ้อนขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่า
แต่โดยทั่วไปตอนนี้เห็นบางที่ก็จะมี service เรื่อง Wi-Fi ฟรีด้วย
อ๋อ Wi-Fi ฟรีอันนี้จะเรียกว่าเป็นการบริการแบบเบื้องต้นให้กับลูกค้า
มีอยู่แล้ว ที่นี่ก็มีอยู่แล้ว
ครับ จริงๆแล้วเราเรียกว่าเราแนะนำนักลงทุนให้มีเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มาใช้งานครับเป็นการ
อ๋อ อืม ช่วงที่รอผ้าซักเนาะ
ใช่ครับในระหว่างรอ
ใช้เวลาอยู่ อื
ถูกต้องครับ
มครับดีน่าสนใจ Washery Wash and Joy
Washery เป็น partner ของเรานะครับเป็น
อ๋อ partner
เป็นร้านซักอบรีดนะครับ เกรดพรีเมียม ลูกค้าของทาง Washery เนี่ยก็จะมี เรียกว่าเดินเข้าพารากอนนะครับ ชุดพนักงานที่ใส่อยู่ตามแบรนด์ Chanel Hermes นะครับซักที่นี่ทั้งหมด
อืม อ
นะคืรับ
ม
ก็ตัวนี้เนี่ยเรามีขึ้นเพื่อที่ว่าในกรณีที่นักลงทุน สนใจอยากจะขยายธุรกิจนะครับ มาเป็นการรับผ้าแล้วก็ส่งต่อไปให้ร้านซักอบรีด
อืม
แล้วแบ่งกำไรกันเนี่ยก็สามารถจะ partner กับ Washery ได้
อืม อันนี้จะรวมถึงพวกเสื้อสูทซักแห้งอะไรพวกนี้ด้วยไหม
ถูกต้องครับ
Washery จะทำได้ทั้งหมด
ใช่ครับซึ่งจุดเด่นของ Washery คือแทนที่จะเป็นซักแห้งเนี่ย
อืม
Electrolux จะมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งเรียกว่า wet cleaning
ครับ
การซักแห้งในปกติแล้วจะใช้น้ำมันก๊าซนะครับ เป็นตัวทำความสะอาดซึ่ง
อืม
ผลวิจัยออกมาว่าก่อมะเร็งนะครับ
อืมอืม
คนงานในร้านเป็นมะเร็งเร็วขึ้น ผู้สวมใส่มีความเสี่ยงนะครับ
อืม ครับ
แต่ wet cleaning ของ Electrolux เนี่ยก็จะใช้น้ำและใช้น้ำยาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยในการทำความสะอาด
อืม อืม ได้ได้
นะครับ
อันนี้อันนี้คือหน้าตาร้านที่เปิดในเกาหลีหรือว่าที่ไทยครับ
ที่เปิดในเกาหลีก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ
อ๋อ เปิด อันนี้เป็นอาคารพาณิชย์ห้องหนึ่งก็เปิดไปปุ๊บเจอตู้เรียงกันเลย
ถูกครับ ก็สามารถ
โอ้นี่หรูขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ซึ่งอันนี้เขามีทำเป็นตัว prototype ว่าถ้าเกิด
อืม
ดันให้มันดูพรีเมียมขึ้นไปอีกเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง
ก็ทำได้ อืม อันนี้ลงทุนมีรายละเอียดไหมถ้าสนใจขอโบรชัวร์นิดนึง
อ๋อมีครับผม
อืมสะดวกซักก็ เป็นอีกหนึ่งกระแสธุรกิจมาแรงนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยแพ็กเกจเริ่มต้นอยู่ที่
เริ่มต้นเป็นไงบ้าง
สองจุดหนึ่ง ล้านนะครับ
ขออนุญาตครับปรับจอนิดนึง
ได้ครับ
โอเค
เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ ไซส์ M นะครับ สองจุดหกห้า จริงๆแล้ว S กับ M เนี่ยจำนวนเครื่อง
อืม
จำนวนเท่ากันแต่ว่า
ครับ
เครื่องเริ่มต้นนะครับสำหรับไซส์ S จะเป็น MyPro เอ็กซ์ แอล ซึ่งเป็นเครื่อง Electrolux กึ่งอุตสาหกรรม
อืม
คำว่ากึ่งอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือความทนทานลดลง
ครับ
นะครับ แล้วก็ ระยะเวลาการซักนานขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็กินไฟมากกว่า แต่มันถูกชดเชยด้วยการที่ลงทุนตั้งต้นน้อยลง
สองล้านหนึ่งตัวเริ่มต้นไซส์ S นี่ยังไม่รวมการตกแต่ง decorate
Decorate เบื้องต้นเรารวมไปแล้วนะครับแต่ว่าส่วนที่ทางนักลงทุนเนี่ยจะต้องเตรียมไว้ก็คือหลักๆจะเป็นเรื่องของงานโครงสร้าง
อ๋อรวมไปแล้ว ครับ
อาคาร renovate ทำพื้นผนังฝ้าไฟนะครับ
อ๋อนั่นที่ฝ่ายนักลงทุนต้องเตรียมไว้
ใช่หลังจากนั้นเราเข้ามาก็คือจะดูแลร้านทั้งหมดให้
ครับ
ครับ อันนี้เป็นข้อมูลของตัวระบบ ซอฟต์แวร์นะครับ เราเรียกว่าระบบ VBot System
อืม
นะครับ ซึ่งก็จะเชื่อมโยงทั้ง ข้อมูลหน้าร้าน แล้วก็รวมถึงข้อมูลหลังร้านที่นักลงทุนจะสามารถมอนิเตอร์ดูได้ตลอดเวลา
อืม
ก็ก็นี่เป็นเบอร์ถ้ายังไงก็โทรโทรหาได้ตลอด
เราดูยอดได้
ดูยอดได้ วิเคราะห์ได้ว่า
อืม
เครื่องไหนถูกใช้งานมากกว่า โปรแกรมอะไรถูกใช้งานมากเป็นพิเศษนะครับ หรือน้อยก็เพื่อที่จะเอามาทำการตลาดต่อไปได้
อืม อื โอเค ก็ ดีครับ น่าสนใจครับ สนใจก็ติดต่อคุณปวีไปเลย
อ่าได้ครับ
ได้นะครับ เบอร์นี้ก็ได้นะครับ จี เอ็ม ดูแล Washenjoy นี่ครับ เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งของ คนที่อยากลงทุนร้านสะดวกซัก หลังจากที่ มีหลายแบรนด์เข้ามาในตลาดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ต้องเป็นถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่
ครับ
แต่น้องใหม่ในมุมของประเทศไทย
อ่า
ในเกาหลีก็อยู่มากี่ปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีกับหกร้อยสาขา หกร้อยกว่าสาขาด้วย
ครับ หกร้อยกว่าสาขาครับ
อืม โอเค
ก็ในเกาหลีเองก็คือมีจำนวนสาขาเยอะที่สุดนะครับในประเทศ
อืม เนอะเพราะว่า
ครับผม
washing machine นี่มาเลเซียนี่ก็ต้นๆเหมือนกันนะ
อืม
เท่าที่ผมทราบนะ
ครับมาเลเซียก็
ก็ไม่น้อยนะ
มาเลเซียก็เข้าสู่จุดที่เริ่มอิ่มตัวเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ คือถ้าเราดูว่า จำนวนประชากรนะครับในประเทศเกาหลีมีอยู่ ห้าสิบ ล้านคน
อืม
มีร้านสะดวกซักอยู่ประมาณ ห้าพัน ร้านค้า
ครับ
นะครับ มาเลเซียมีอยู่ สามสิบ ล้านคน
อืม
มีประมาณ สามพัน กว่าร้านค้านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน ยังมีโอกาสทางธุรกิจอีกประมาณ เจ็ดพัน ล้านค้า
อืม
ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยยังมีแค่ หกร้อย ร้านค้าทั่วประเทศเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ที่สำรวจกันมีแค่หกร้อยเอง
ใช่ครับ
อืม
ตัวเลขคืออยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เท่านั้นเองแปลว่า
แต่เราสามารถแม็กซิมัม ไปได้ถึง
ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ
เจ็ดพัน
ที่เป็น potential ของของประเทศไทยนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ นะครับ การเติบโตของร้านสะดวกซัก จะโตขยายได้รวดเร็วเหมือนร้านสะดวกซื้อ
อืม
แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่
ครับ
หน้าเก่า หน้ายังไงบ้าง ต้องลองดู Washenjoy เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ครับ
อ่า คุณปวีมีอะไรฝากไว้ไหมครับ คนที่ดูคลิปนี้
ครับ สุดท้ายก็ฝากไว้ว่า Washenjoy นะครับ เป็นแบรนด์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่ง ในเอเชียและในเกาหลีนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า
อืม
เจ็ด ปีนะครับ
อืม
และ มั่นใจได้ว่าเครื่อง Electrolux นะครับ เป็นเครื่องอันดับเบอร์หนึ่งของโลกในเรื่องของเครื่องซักและเครื่องอบเป็นที่ยอมรับมานานนะครับ
อืม
มีอายุเป็นประกัน ที่อยู่มาแล้วกว่าร้อยปี นะครับ มีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง
อืม อืม
นะครับ และสุดท้ายมั่นใจได้ว่า ระบบที่จะนำมารองรับนั้นจะตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์ของคนที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในอนาคต
ครับ อ่า นี่นะครับ ภาพบรรยากาศเจรจาธุรกิจ นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ โอเค
ขอโทษนะครับไม่ทราบของทางพี่เองมี